สวัสดีครับ แฟนคลับอาจารย์บมนะครับ ผมวันนี้มาคุยกันหลังเกมนิดนึงนะครับช่องเจ็ดสีเหมือนเดิมเลยนะครับคู่เอก โหมหามงคลกับก้องเกียรตินะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังท้ายๆนะครับ มาดูคู่แรกก่อนนะครับ วันนี้เพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงนะครับ คู่แรก มวยรอบปูนเสือรอบรองชนะเลิศครับ ฉลามเสือก็เข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ ขึ้นมาราคาเบียดครับคู่นี้นะครับ เพชรอ่าวไทยขยันเดิน ราคาก็เป็นต่ออยู่ 5 4 3 2 7 4 2 1 ก็ไหลต่อไปเรื่อยนะครับ ราคายก3นะครับยก3กับยก4ไหลต่อถึงประมาณ3 ต่อ 4 รองเลยนะครับ3 ต่อ 4 รองเลย ก็มีจังหวะที่ฉลามเสือถีบได้นะครับ ยกที่3ถีบล้มทั้งยืนนะครับ แล้วก็มา ได้ลูก ที่เพชรอ่าวไทยหันหลังนะครับหันหลังก็ เข้าทำนะครับ ที่จริงลูกนี้อาจจะดูไม่สวยงามนะครับ แต่ว่า ธรรมดาของนักสู้นะครับนักมวยก็ต้องเมื่อมีโอกาสก็ต้องทำนะครับ เพื่อจะเก็บคะแนนเก็บอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ว่ากัน จะหมดยกใหม่ๆนะครับ จะหมดยก4ใหม่ๆเนี่ยราคาไหลไปทางด้านฉลามเสือต่อนะครับ ทั้งที่หมดยกในชิงดำนะครับ5-2 2-1 5-2นะครับ เป็นทางด้านเพชรอ่าวไทยต่อหมดยก4ราคาก็เพชรอ่าวไทยเป็นต่อแต่ว่าเหมือนชิงดำนะครับ แล้วพอมาถึงยก5นะครับ มวย2131เนี่ย ราคาข้ามมาฉลามเสือโดยที่ไม่ได้อะไรชัดเจนนะครับ คือได้เปรียบอยู่นิดหน่อยแหละ ราคา ก็ข้ามมาทางด้านฉลามเสือ2-5 2 รองนะครับ2-5 2 รอง แล้วพอ กรรมการเริ่มเดินรวบรวมคะแนนนะครับ ราคามาเสมอในเสมอกันนะครับ เสมอในเสมอกัน สุดท้ายกรรมการก็รวบรวมคะแนนชูมือให้เจ้าฉลามเสือ ชนะคะแนนไปนะครับ3 เสียงนะครับ3 เสียง ก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่าทางด้านเพชรอ่าวไทยวันนี้ขยันนะครับเดินออกอาวุธขยัน ออกอาวุธได้ดีนะครับ ทางด้านเพชรอ่าวไทยก็น่าเสียดายอยู่นะครับมวย ต่อยโชคดีด้วยครับ วันนี้ราคาเป็นต่อด้วยนะครับ แล้วคู่ที่2นะครับปราบพิภพเอราวัณกับฟ้าสยามสิทธิ์ไทยแลนด์เหมือนเดิมครับ ต้นนี่ปราบพิภพนะครับ วางตีนซ้ายนะครับ แต่ว่าวันนี้เหมือนวืดนะครับ ออกแล้ววืดออกแล้วหลวมนะครับ เป็นทางด้านฟ้าสยามเนี่ย ทำได้ดีนะครับคล้องตีหมุนตีปราบพิภพไม่สู้เขาครับ ยก3นะครับ โดยเฉพาะยก3เนี่ยไม่สู้เขา ราคาไหลต่อฟ้าสยามไปประมาณ 5-2 3-1 3-4 รองนะครับ มีถึงประมาณนี้ ยก4ต่างทุกคนต่างก็มองว่าทางด้าน ปราบพิภพเนี่ยเป็นยกที่ปราบพิภพต่อยดีนะครับต่อยดี ก็มาวางแข้งซ้ายมาปั้มทีนะครับ สู้เข่าขวางหน้าดันแทงฟ้าสยามก็แกร่งครับเดินปั้มเตียนตีเหมือนเดิมนะครับ ราคาไหลเบียดมาเบียดรองแล้วไหลรองทางด้านปราบพิภพ ก่อนหมดยกนะครับ ทางด้านปราบพิภพทำได้ดีนะครับทำได้ดี ราคามาปราบพิภพเป็นต่อนะครับ เป็นต่อ ก็เหมือนเดิมครับปราบพิภพคล้ายๆกระดึงนะครับ3ยกนี่ไม่ค่อยทำ ยก4มานี่ฉายทุกรอบทุกเที่ยวเลยครับสำหรับปราบพิภพ ผมเข้าทางด้านฟ้าสยามไว้นะครับลองราคา 3-2 มานะครับ ราคา 3-1-4-1 ไม่ได้บังสักสลึงเลยครับโอ้โหว่าจะบัง ว่าจะเล่นก็คู่แรกเจอเพชรอ่าวไทยไปผมก็สลบไปแล้วครับ มาเจอคู่นี้อีกเลยว่าจะอัดเต็มๆนะครับ โอ้บอกแต่แฟนคลับว่าเล่นแล้วบังเล่นแล้วบัง พอเจอสถานการณ์จริงๆไม่เอาเลยครับผม วางฟ้าสยามหมดยก4ก็ราคาไหลข้ามไปทางปราบพิภพ แต่ว่าราคาเหมือนชิงดำนะครับเพราะว่าฟ้าสยามได้3ยกมาเสียยกที่4พอออกมาปราบพิภพก็วางแข้งนะครับวางแข้งมี ลูกปัดขาลูกดึงล้มจับขาตัดล้มนะครับราคาไหลยาว ช่วงปลายๆยกก็มาเดินไล่ต่อยหมัดนะครับเดินเข่าลอยราคาไหลมาลองนะครับ เหลือถึง3-5รองนะครับสุดท้ายก็ราคาไหลยาวไป ปราบพิภพชนะคะแนนเข้าไปชิงนะครับกับฉลามเสือ ใต้เจอใต้ครับมวยรอบปีนี้นะครับ แล้วพอมาถึงคู่รองคู่เอกนะครับคำชัยพอหลักบุญกับกาก้านะครับ ขึ้นมาคำชัยสูงยาวใหญ่กว่านะครับ สูงยาวกว่ากาก้าตัวเล็กแต่กระดูกดีนะครับคู่นี้ผมก็ วิเคราะห์ให้รองกาก้านะครับแต่ผมก็ไม่ชอบมาก ราคาไหลไปถึง 3-1-4-1 ครับมวยคู่นี้ผมก็ลงทุนรองทางกาก้าไปนะครับ ให้ลงทุนรองไป ยก3นะครับกาก้ามีเตะขาต่อยหมัดปั้มตีเหมือนกันครับ วันนี้กำชัยโดนแล้วมียุบนะครับโดนแล้วมีอาการมีแกว่ง หมดยก3ราคาข้ามมาทางด้านกาก้าต่อถึง 7-4-2-1 เลยนะครับ กาก้าเป็นต่อ ฉะนั้นผมก็ไม่บังครับต่อซ้ำอีกนะครับ <laughs> วันนี้หน้ามืดนะครับต่อกาก้าซ้ำอีก พอยก4มา ทางด้านคำชัยก็ขยันครับเดินปั้มเดินแทง ขยมตีนะครับราคาก็ข้ามกลับมาที่คำชัยเป็นต่อ แต่ก็ชิงดำไกลๆนะครับออกมายก5นี่กาก้าออกมาถอยเหมือนเดิมนะครับถอยมา มีวางแข้งมีหลอกครับมีหลอกต่อยมี เตะขานะครับมีคำชัยก็โดนมีอาการแต่ว่ายกนี้คำชัยนี่ขยันครับเดินออกวางแข้ง ปั้มตีขวางแทงครับก็ได้ชัดเจนอยู่นะครับสำหรับคำชัย หมดยก คำชัยนี่เป็นต่อ 2152 นะครับ 2152 ก่อนรวบรวมคะแนนไหลมาเสมอกาก้าเฉยเลยนะครับราคา เสมอกาก้า แล้วก็กรรมการก็รวบรวมคะแนนชูมือให้กาก้าชนะคะแนนไป3เสียงเหมือนเดิมนะครับวันนี้โอ้โหไม่มี2-1เสียงมีแต่3เสียงครับกาก้าพลิกชนะคะแนนอีก ผมเริ่มฟื้นครับคู่นี้ แล้วคู่เอกนะครับคู่ไฮไลท์วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับพูดถึง ใหม่ๆนะครับทางด้านมหามงคลเคยชนะมาเนี่ยเป็นต่อ 11-8 ครับเดชเปิดมา แล้วพอชั่งน้ำหนักเสร็จนะครับ ทางด้านมหามงคลเนี่ย เท่าไหร่รองเหลือ19นะครับ19ก่อนชกนะครับก่อนชกมีตัวเงินไปไหลเล่นนะครับราคาข้ามมาเสมอก้องเกียรตินะครับ ก่อนชกเนี่ยราคาเสมอมาที่ข้ามมาเสมอก้องเกียรตินะครับ พอนักมวยขึ้นเวทีจริงๆนะครับขึ้นเวทีจริงๆ ทางด้านตอนไหว้ครูนะครับมีเสมอก้องเกียรติ5-4รองนะครับ ไหว้ครูเสร็จไปตัวใหม่ๆนะครับ ก้องเกียรติต่อ3-2 7-4รองนะครับ จะหมดยกแรกนะครับก้องเกียรติต่อ2-1 5-2รอง ซึ่งที่จริงมวยคู่นี้เป็นไปไม่ได้นะครับที่ก้องเกียรติจะมาเป็นต่อแบบนี้ครับยกแรก ซึ่งยกแรกมหามงคลก็วางแข้งซ้ายตูมตูมวางแข้งซ้ายเนียนนะครับ มีต่อยหมัดสลับนะครับมีเตะซ้ายเนียนนะครับ ทางด้านก้องเกียรติไปต่อยวืดเข้าไป มหามงคลเนี่ยออกแข้งซ้ายได้ดีวางแข้งซ้ายเนียนๆนะครับ ราคาไหลต่อเหมือนเดิมนะครับก้องเกียรติต่อ5-2 3-1หมดยกแรกผมร้องนะครับผมร้องเลย มวยคู่นี้ครบ5ยกต่อเท่าไหร่นะครับผมมองว่า ถ้าราคาแบบนี้มหามงคล ผมมองว่ามาไม่สู้นะครับผมมองว่ามาไม่สู้ ราคานี้ผิดปกติ ผมว่าถ้าเล่นก้องเกียรติ มีสิทธิ์ได้ตังค์ แต่ว่าถ้าไม่ได้ตังค์คือไล่ลงนะครับ ผมเลยลองไป มวยคู่นี้ไม่ครบ5ยกต่อเท่าไหร่นะครับไม่ครบ5ยกคือน็อกผมก็กินนะครับไล่ลงผมก็กิน ผมคิดว่ามันจะไล่นะครับผมคิดว่ามวยคู่นี้มีโอกาสไล่ แต่ว่าเขาก็ไม่ต่อครับก็ต่อแค่3-2ครับเขาไม่ได้เล่นกัน แล้วยกที่2มาก็เหมือนเดิมครับก้องเกียรติเดินช้าครับเดินไปต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้าวืดวาดนะครับ ราคาก็ยังไหลต่อ3-1 4-1 5รองนี้นะครับ เป็นราคาแปลกๆนะครับ แรกๆมาคนไม่รู้เนี่ยต่อเลยครับมหามงคลต่อ5-4นะครับ ก็มีคนรอง สรุปแล้วพอยก3นะครับ ก้องเกียรติคล้องเมื่อไหร่นะครับมหามงคลไม่โต้เลยครับไม่โต้ แต่ว่าพอแยกออกมาวางแข้งซ้ายตูมตูมครับ มีต่อยหมัดสลับนะครับมีเตะมีเหลี่ยม แต่ว่าพอคล้องปุ๊บปล่อยนะครับยอม ไม่สู้เข่า ราคาไหลต่อก้องเกียรตินะครับไหลยาว นะครับมวยคู่นี้ พอไหลต่อยาว ยก4เนี่ย ก้องเกียรติมีอาการอ่อนแรงลงนะครับ อ่อนแรงลงมหามงคลก็วางแข้งซ้ายตูมตูมนะครับ แต่ว่าก้องเกียรติก็เดินปั้มเดินตีแต่ว่าพอคล้องแล้ว ทางด้านมหามงคลเนี่ยไม่สู้นะครับแต่ดูภาพรวมเนี่ยมวยมันสูสีนะครับมวยมันเบียดนะครับ หมดยกใหม่ๆนะครับมหามงคลต่อ7-4 2รองนะครับ ให้น้ำไปแป๊บเดียวนะครับให้น้ำแป๊บเดียว ก้องเกียรติไหลต่อ7-4 2รองนะครับราคาข้ามเลยนะครับหมดยก4 แล้วก็เล่นแบบว่าเหมือนมหามงคลเนี่ยมาไม่สู้นะครับราคานี้ ไหลต่อ 4-1 5-1 ไหลไปเลยนะครับแล้วมหามงคลออกมา ต่อยหมัดอย่างเดียวนะครับ ต่อยท้องต่อยท้องต่อยลำตัวเดินไปรับแข้งพอเจอเข่าก็เจอหมุนเจอคล้องไม่เอาเลยสักอย่าง มวยระดับก้องเกียรติจะไปต่อยท้องยก 5เนี่ยโอ้โห พลิกยาก โดนต่อยหน้าต่อยท้องเนี่ยผมยังว่ายังลงยากเลยครับต่อยก้องเกียรติเนี่ย ไม่เอาอะไรเลยนะครับต่อยหมัดทั้งยกนะครับแล้วราคาก็ไหลยาว สุดท้ายก็ก้องเกียรติชนะคะแนนไปขาดลอยยก 5นะครับ ทั้งที่มองว่าหมดยก 4นี่ชิงดำนะครับ ราคาอยู่ก้องเกียรติใหม่ๆครับราคาอยู่มหามงคลนะครับหมดใหม่ๆให้น้ำยังไม่ได้กินเลยครับน้ำแค่ยกแก้วจะเข้าปากราคาไหลข้ามแล้วครับข้ามก้องเกียรติต่อยาวนะครับต่อยาวเลย พอเสร็จนะครับออกมาก็ต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหมัดต่อยท้อง ไม่ใช่ไม่มีต่อยหน้าแล้วก็เดินรับแข้งเดินรับอะไรนะครับสารภาพ คนเข้าก้องเกียรติคนที่มีหูนะครับมีข่าวก็โหรับเต็มๆ ผมก็ได้คู่นี้คืนมาแล้วก็ได้กำไรครับ สองคู่นะครับกาก้ากับก้องเกียรติสองคู่แรกผมไม่ได้ออกตัวเลยครับเจ็บพอสมควรนะครับก็ไม่ว่ากันการเล่นนะครับมีแพ้มีชนะ แต่ผมก็บอกแฟนครับว่าเข้าตัวถูกออกตัวบางทุนนะครับพอมาเจอ สถานการณ์นี้จริงๆโอ้โหผมบวกเลยครับวันนี้ เกือบแย่นะครับผม ยังไงก็พิจารณาดูนะครับมันเป็นที่ผมพูดไหมผมพูดจริงๆราคาอย่างนี้จริงๆนะ ราคาแบบนี้จริงๆ สำหรับคู่มหามงคล ถ้าคู่แรกเพชรมงเพชรอ่าวไทยเนี่ยผมก็มองโอ้โหไม่น่าแพ้นะครับ แต่ว่ามวยรอบนะครับเขาไม่มีเสมอนะครับ ต้องออกตัวไหนตัวหนึ่งมาวันนี้แปลกครับ กรรมการเนี่ยไม่มี2 ต่อ 1เสียงครับ3เสียงรวดเลยนะครับ3เสียงรวดเลยทุกคู่นะครับ ฟ้าสยามก็ต่อยดีแต่ผาพิภพเขา คงเส้นคงวานะครับ3ยกเตะวืดอย่างเดียวนะครับไปพิภพเตะวืดอย่างเดียวเลยวืดวืดวืดผมเข้าฟ้าสยามไว้ราคา 5-4ไม่ออกตัวแม้แต่สลึงเดียวครับพอยก4มาเรียบร้อยเลยนะครับ กาก้าก็รับมาเต็มๆคู่เอกก้องเกียรติผมก็รับเต็มๆนะครับ กลับมาบวกเหมือนเดิมนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับนะครับจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับขอให้แฟนคลับของอาจารย์พรมนะครับจง ร่ำรวยนะครับ มีความสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะครับมีเงินใช้มีเงินทองติดกระเป๋าล้นมือนะครับมีเงินฝาก มีเงิน และทองฝากให้กับแม่บ้านให้กับครอบครัวนะครับพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ